สวัสดีครับเพื่อนๆที่ใช้รถตู้คอมพิวเตอร์นะครับขับขับไปแล้วเวลาเบรกแล้วมันมีเสียงปุ๊กกึกปุ๊กอะไรเงี้ยเหมือนกับ รถไหวนะครับมันจะเป็นที่ลูกยางหนวดกุ้งตัวนี้นะครับมันเสียมันแตกนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็ขึ้นดูแล้วตรงไหนหลวมแล้วก็เปลี่ยนหมดเลยครับลูกยางหนวดกุ้งตัวนี้ครับเราก็เปลี่ยน
ครับลูกยางตัวนี้นะครับมันแตกมันเสียมันเละแล้ว
ของใหม่ใส่เข้าไป
ก็เปลี่ยนสองข้างเลยครับ
โอเคนะครับวิธี ทำช่วงล่างมันก็จะมีหลายตัวตัวอื่นยังพอใช้ได้ไงไว้นั่นแหละ อพอถอดนั้นพอเผลอต้องถอดนี่ออกด้วย ถอดตัวนี้ออกด้วยในตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันจะมีรูให้เนี่ยยิงออกอะไรบล็อกอะมันถึงจะเอาตัวนี้ออกได้ รถตู้คอมพิวเตอร์นะครับเวลาขับขับไปแล้วเวลาเบรกรู้สึกมันจึ๊กจึ๊กจึ๊กเนี่ยล้อมันเลื่อนเงี้ยนะครับเบรกจะดังเลยนะครับเป็นที่ลูกยางหนวดกุ้งนะครับเนี่ยมันจะมีขายนะครับมีขายเป็นคู่เลยครับ เนี่ยของใหม่ลูกยางหนวดกุ้ง นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับมันจะเสีย เนี่ยเสียเวลาเบรกแล้วรถก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยครับเป็นลูกยางหนวดกุ้ง ทำโดยช่างอ้วนช่างสันช่างแสน ครับ อันนี้เราก็ถอดออก พอถอดออกปุ๊บก็ เราก็เปลี่ยนเอาของใหม่ใส่เข้าไป แล้วก็ตั้งศูนย์ซะหน่อย